ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายเ <c oughs> ป็นนั้นว่าวันนี้ก็มาพบกับบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทในเรื่องราวของพระเวสสันดรต่อไปสำหรับเสียงบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายจะเห็นว่ามันเคลือไปก็โปรดทราบว่ากำลังเป็นหวัดมากเมื่อเล่าเรื่องของท่านต่อไปว่า เมื่อพระน,นางมัตสีเห็นพระเวสสันดรได้ตรัสแก่พระอินทว่าพร้อมที่จะยกพระน,นางมัตสีให้เป็นทานทั้งนี้ก็พระองค์เห็นแก่พระโพธิญาณเป็นสำคัญแล้วก็มองหน้าพระน,นางมัตสีคิดจะดูว่าพระน,นางมัตสีนี่จะมีความรู้สึกยังไง แต่พระนามสีก็ได้กราบทูลไปว่าทําไมพระองค์จึงได้เพ่งหม่อมฉันแบบนี้เพราะว่าหม่อมฉันนี้เป็นพัญญาพระองค์จะซื้อจะขายก็ได้หรือว่าจะฆ่าให้ตายก็สามารถจะทำได้เพราะว่าหม่อมฉันเป็นของพระเป็นสมบัติของพระองค์ เป็นว่าหลังจากนี้ต่อไปก็ขอต่อตอนนั้นเลยเพร่อบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายจะได้ไม่ดำคาญแต่ว่าวันก่อนรู้สึกว่าจะดำคาญตอนท้ายเสนิดเนี่ยที่ไปเสะกิดใจท่านนักปรา์เข้าแต่มันก็จำเป็นบรรดาญาติโยมพุทธบริษัท <c oughs> เมื่อท่านทั้งหลายเหล่านั้นสามารถจะจวงโจงจาบโจมตีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เขาทั้งหลายเหล่านั้นอาศัยสีผ้ากาสาวพัดอันเป็นศาสนาของ,งองค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาคตั้งตนเป็นปูชนียะบุคคลแต่ก็สามารถมาทำลายความดีขององค์สมเด็จพระทศพล อย่างนี้แตมาถือว่ามีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องพูดให้มันดาท่นพุทธบริษัทชายจิงทราบว่านักบวชในพระพุทธศาสนาเนี่ยมีอยู่สปร,ประเภทประเภทดีนะดีเนี่ยมีอยู่สประเภทหนึ่งสุขวิปัสสโกสองเตวิโชสามชลพิญโยสีปริสัมมิทัปโต สำหรับสุขวิปัสสโกจริงๆบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทชายหญิงถึงแม้ว่าท่านจะไม่เห็นอะไรถ้าไม่ท่านก็ไม่จ้วงจาบองค์สมดเด็จพระจอมไตรปรมศาสดาเพราะว่าท่านเป็นพระอรียเจ้าเอางี้ก็แล้วกันนะเขาไม่เห็นผีไม่เห็นทีเทรดาไม่เห็นนรกไม่เห็นสวรรค์ แต่ว่าทุกท่านก็มีความมั่นใจว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรบริมศาสนาตรัสจริงทั้งนี้เพราะว่าท่านทั้งหลายเหล่านั้นตัดก,กิเลสเป็นสมุเทเฉตบาหารคนที่จะโจนจาบองค์สมเด็จพระพิชิตามารบริมศาสนานั่นก็หมายความว่าเป็นคนตาบอดจริงๆไม่ใช่หลับตาแล้วก็ผ้าดำโผกตาเดินไปในที่มืด เป็นคนที่ไร้ประสาทตาไร้ประสาทใจไร้ประสาทปัญญาจริงๆเมื่อบวชเข้ามาในพระพุทธศาสนากฎแห่งการปฏิบัติ3าราการคือ 1. อาทิศีนสิกขารักษาศีาลในการเคร่งครัด 2. องอาทิตจิตสิกขา,า,าสามารถทําฌานสมาบัติให้มันเกิดขึ้นแล้วก็สามอาทิปัญญาสิกขา ใช้ปัญญาตะกิเลตให้เป็นสมุทิเฉตประหารท่านคงไม่ได้ทำอะไรเลย <c oughs> ถ้าทำอะไรได้จริงๆเป็นแค่มีกำลังใจถึงชานโลกีท่านนี้ก็จะเห็นว่าคำสอนขององค์สมเด็จพระชินสีบรมศาสันดาสมาสมพุทธเจ้าไม่ได้มีอะไรเพ้อเจ้อเหล้วไหลแต่ประการใดเลยเอาแล้วมาเล่าเข้าเรื่องเลยใชหม อบ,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 บต้นนับในบัรนันทากสศีสกธิวราชก็ทรงไปกจากในพระร,ราชาอธิยาศัยอันป็นปราณีของทั้งสองกษัตริย์จึงได้ทรงตรัสสรรเสร,ริญพระเกียรติคุณของพระเวสสันดรด้วยแล้วก็ของว่านางวสีด้วยเป็นอันมากและยังได้ตรัสว่าถวยเทพทุกสวงสวรรค์ แกพากันสาธุกการว่าพระองค์ได้ท,งท,งทรงทําสิ่งที่ใครๆสามารถจะทําได้โดยยากความจริงก็ไม่น่าจะบอกว่าทาได้โดยยากต้องกล่าวว่ายากที่จะทําได้ดีไม่ดีเท่าฆ่ากันตายเรื่องเมียที่งกล่าวแต่ว่าการเสียสละเช่นนี้คนไม่ดีทําตามไม่ได้ เนี่ยส่งชมทั้งพระเวสสันดรว่าสามารถทําได้ในสิ่งที่คนอื่นทําไม่ได้แล้วก็ชมพระนางมัสีว่าถ้าคนไม่ดีเนี่ยเจ้าจะปฏิบัติตามไม่ได้เพราะว่าทางของคนดีนั้นคนไม่ดีตามได้ยากที่ตรนนี้ก็มาดูว่าไอ้ทางของคนดีนะคนไม่ดีตามได้ยาก กระเหม่ยกองสมเด็จพระพู้มีพระภา่ายจ่าตรัสว่าเทวดามีจริงพรม,มีจริงนรกมีจริงเปรตมีจริงอสุรกายมีจริงพระนิพพานเป็นของจริงไม่ใช่ของศูนย์แต่ว่าเขาก็ต้านทานกันนั่นหมายที่คนไม่ดีเพราะฉะนั้นคนดีกับคนไม่ดีถ้าห่าอย่างนั้นนะคนดีกับคนไม่ดีจึงได้รับผลต่างกันคือไม่เสมอกัน อย่างกาคนดีเขาเชื่อพระพุทธเจ้าเขาก็ปฏิบัติตามพระพุทธเจ้าก็ทรงศีนให้บริสุทธิ์ทำฌานสมาบัติให้เกิดทําจิตให้ตัดกิเลสไปสมุทรเทวปาะหารเขาก็เห็นผีเห็นเทวดาเห็นนรกเห็นสวรรค์แต่สำหรับคนไม่ดีนั้นก็บวชอาศัยพระพุทธศาสนากินเอาผ้ากาสาพพดเป็นธงชัยของอรหรันต ไปหลอกลวงบรรดาชาวบ้านที่มีความเคารพในพระพุทธเจ้าเอาว่ากันอย่างนี้ดีกว่ามันชัดดีแล้วพระอินทยังได้ตัดว่าตัดตังต่อไปนี้ว่างั้นมาตัดไปแล้วนะก็ทรงนำดิว่าเราไม่ควรจะอยู่ช้าแล้วจี่นี้ตัดต่อไปว่าเทวะข่าแต่พระองค์ผู้ประเสรศิฐตอนนี้ท่านเป็นพราหมณพี่อินท้านแปลงเป็นพราหมณมานี่นะ แต่ว่าพราะเวสสันดรจะรู้ว่าพระครามแก่คนนี้เป็นพระอินทร์หรือไม่อาตมาไม่ทราบตั้งแต่ว่าข้าพเจ้ารับมัสสีเป็นสมบัติของข้าพระพุทธเจ้าตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเวลานี้พระนามัสสีเป็นสมบัติของข้าพระพุทธเจ้าแล้วแต่แต่ว่าข้าพระพุทธเจ้าเป็นคนแก่แลดูพระนามัสสีนี่สาวจัด ถ้ายะนนำไปเป็นปัญญาของข้าพุทธเจ้าก็รู้สึกว่าวัยต่างกันไปมากยากที่จะอยู่ด้วยกันให้มีความสุขข้าพุทธเจ้าอาจจะสุขใจแต่กายมันก็เป็นทุกข์เพราะเป็นคนแก่และบริการบัสที่สองท่านนางมาทัทีนี่เราก็ยังเป็นสาวเป็นคนคู่บุญบาร,รมีของพระองค์มาแต่ในการก่อน เจนนั้นข้าพระพุทธเจ้าขอรับพระนางวัดสีนิไวเป็นสมบัติของข้าพเจ้าตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปแต่ถ้าว่าแต่พระพุทธเจ้าจะนานำพระนางมศสีไปเห็นว่าไม่สมควรเจนนั้นข้าพระพุทธเจ้าขอถวายพระนางมศสีนิไวแก่พระองค์ไม่ได้ถวายคืนถวายไว้แก่พระองค์ พระองค์มีพระราชประสงค์สิ่งใดก็ให้เป็นไปได้ตามเดิมคือต้องการพระนามสีเป็นเมเหสีตามเดิมก็เป็นได้ถ้าจะใช้พระนามสีเพื่อประโยชน์อะไรก็ได้แต่ถ้าว่าถ้ามีบุคคลใดจะมาขอพระนามัสีนี้ให้ไม่ได้เพราะพระนามสีเป็นของข้าพระพุทธเจ้าถ้าจะให้แก่ใครเมื่อไรต้องตามข้าพระพุทธเจ้ามาก่อน ถ้าข้าพระพุทธเจ้าไม่อนุญาตพระองค์จะให้แก่คนอื่นไม่ได้เพราะพนางมัศีไปสมบัติของข้าพระพุทธเจ้าแอท่านกล่าวต่อไปว่าขอจงขอท่านทั้งสองจงเป็นคู่บุญบารมีกันไปจนถึงที่สุดแห่งชีวิตเถิดหมายความว่าข้าพระเจ้าจะไม่มาขอพระนางมะศีไป แต่ก็ยังถือสิทธิว่าพระน,นามัสสีเป็นของข้าพระพุทธเจ้าฉะนั้นข้าพระเจ้าเวลานี้ถือว่าเป็นเจ้าของมีสิทธิเหมือนกับเป็นบิดาของพระน,นามัสสีฉะนั้นพระองค์จะให้บระนามัสสีใครไปนี่ต้องขออนุญาตก่อนนี่เป็นอนวุวาทห่งกล่าวว่าพระอินไปทูลเชิญท่านมาพระอินก็มาเด็ดมาดิดทอดทิง้ง พระอินกล่าวดังนี้แล้วจึงได้สแสดงตนให้ทราบว่าข้าพระพุทธเจ้าไม่ใช่พราหมณ์ข้าพระพุทธเจ้านี้คือเท้าโกศีสกเทวราชที่เขาเรียกกันว่าพระอินท์หลังจากนั้นพราหมณ์ก็กลายเป็นพระอิน์ขึ้นมาท,าทันทีมีรูปร่างหน้าตาสวยสง่าราศีมีรสมีกายเปล่งออก บอกชัดว่าท่านคือพระอินทร์แน่ <c oughs> แล้วก็ยินดีท่านิีกล่าวต่อว่านี่ข้าพเจ้าคือท้าวโกศีสกเทวราชคือพระอินทร์นะอย่าลืมว่าพระนามัตสีเวลานี้นะเป็นสมบัติของพระอินทร์แล้วขอพระทูนกระหม่อมแก้วถ้าจะทำอะไรลงไปกับพระนามัตสี ในเรื่องของทางไม่ดีคือยใา้บรรณามัสีเป็นฐานก็ตามจะให้ไปอยู่กับใครนั้นไม่ได้เพราะบรรณามัสีเป็นสมบัติของข้าพุทธเจ้าแต่ข้าพุทธเจ้าขอมอบให้เป็นภารกิจขงพระองค์ที่จะมีพระนามัสสีไว้ปฏิบัติให้มีความสุขในเรื่องการบำเพ็ญในขมะบรมีในรายการหนึ่งข้าพุทธเจ้าก็มีความยินดี ที่จะประสาทพรให้สมความปรารถนาท่านต้องการอะไรจงบอกมาคอยเลือกมาเสนอขึ้นมาเถิดจะเอาแบบไหนก็ได้ข้าพระพุทธเจ้าจะให้ทุกรระการเพราะทั้งนี้พระหน่อองค์สมเด็จพระพิตรามันมีความดีเกินกว่ามนุษย์ธรรมดา ที่ไม่คายคานความรู้สึกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในการก่อนๆตัวองค์สมเด็จพระจินวรทุกองค์ตัดว่าทุกคนต่อไปในโลกนี้คนดีจะมีไม่ขาดคือบุคคลประเภทนั้นได้แก่บุคคลผ่้ปรารถนาพระโพธิญาณเป็นอน,นว่าเมื่อพระเวสสันดอดในโสสันดับอย่างนั้น เวสันดรก็ดีพระนางมัสีก็ดีฟังแล้วก็ชื่นใจมากว่าตนคนก่อนนะฟังคนแก่พูดก็ชื่นใจต่างคนต่างก็มีความยินดีฟีดาแต่ตอนที่มาคนแก่กลายเป็นพิ์ก็ยิ่งชื่นใจใหญ่ท่้งสองท่านก็นลุกขึ้นถวายน,นวสการสแสดงความเคารพหนระอิน์ดีใจมาก <c oughs> หลังจากนั้นมาพระเวสสันดรและพระนามาสีได้สันเสียงส,งสงดับด้วยความดีใจแล้วยิงเสนอขอประทานพรแปดร,ระการด้วยกันแต่ว่าการขอประทานพรใีพระเอีพระเวสสันดรเป็นคนขอพอรที่หนึ่งที่พระองค์ขอกับพระอินได้แก่นหนึ่งขอพระราชบิดาทรงอภัยโทษ แต่รับให้กลับไปครองราชสมบัติตามเดิมพระอินทร์ก็บอกว่าพรข้อที่หนึ่งข้าพติเจ้ารับว่าจะบันดาลให้เป็นไปตามนั้นข้อที่สองขอพระองค์อย่ามีจิตคิดพอใจในการฆ่าคนคําว่าพระองค์นี้หมายถึงพระราชวิดาว่าอย่ามีจิตคิดพอใจในการฆ่าคน ไมไ่ว่าคนนั้นจะมีโทษผิดเพียงใดก็ตามพระอินทร์ก็ขอรับว่าพรน,นี้ข้าพระเจ้าขอประทานให้ข้อที่สามท่านขออย่างนี้ <c oughs> ว่าขอให้พระราชวิดาจงเป็นที่พึ่งของบรรดาประชาชนทุกทนนาพระอินทร์ก็สรงพระเชาทานและขอต่อไปว่าขออย่าให้พระราชวิดาประพฤติผิดในประเพณี รู้อำนาจแกบรรดาสตรีทั้งปวงพระอินทร์ก็ทรงรับว่าอันนี้ก็ได้ข้อที่ห้าทรงขอต่อไปว่าขอให้บทที่พัดพราจากกับไปนั้นมีอายุยืนนานและได้กลับมาครองราชยบต่อไปพระอินทร์ทรงยิ้มทรงยิ้มว่าข้อนั้นเป็นของไม่ยากข้าพระพุทธเจ้าขอประทานให้ ก็ดีหกพระองค์ขอตอบไปว่าขอให้อาหารอันเป็นทิพย์จงบังเกิดมีนับตั้งแต่วันที่ข้าพระพุทธคข้าพระองค์กลับก็โศภนครพระอินทร์ก็ทรงประทานพอมาข้อนี้ไม่ยากข้าพร้เจาให้ข้อที่เจ็ดพระเวสสันดรในขอตอบไปว่าขอให้ได้โอกาสบริจาคทานสิ่งทังท้งปวง ไอ้ของที่ย้ห้ทานนี้ให้สามารถจะให้ได้ไม่มีการหมดไม่มีการสิ้นเป็นอน,นว่าแล้วก็ขอให้จิตใจจงเกิดความไม่เกิดความเียดายนะไม่ขอให้ไปแล้วไอ้ความเียดายในภายหลังจงอย่ามันเกิดมีในข้อนี้พระอินทร์ก็ทรงประทานผรว่าข้อข้อนี้ครับพระเจ้าก็ขอให้สัญญาว่าขอให้เป็นไปตามนั้น นี่พรที่แปดที่พระเวสสันดรต้องการก็ขอให้สันเด็จก,ก็สู่สวรรค์นะครับเมื่อเวลาตายเขาไปสู่สวรรค์ชั้นดุสิตตามลําดับจนกว่าจะบรรลุสมัจสมเด็จพระสัมมาสัมโพธิญาณไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารต่อไปอีกนี่หมายความว่าชาตินี้ถ้าตายไปแล้วนะ ขอไปอยู่สวรรค์ชั้นดุสิตและก็ไม่ทอไมาเกิดเป็นมนุษย์อีกจนกว่าจะถึงวาระที่จะจบรรลุอริเศษกสมาสมัมโพธิญาณชาตินั้นจึงจะมาเกิดเป็นคนพระอินทร์ก็ยิม้มแล้วก็ตอบว่าข้อนี้ก็ขอรับเช่นเดียวพระเจ้าค่ะเป็นนั้นว่าเมื่อพระอินทร์ได้ทรงสันดับแล้วก็ทรงรับรองว่า พรทั้งแปดระการที่พระองค์ทรงขอมานี้ข้าพระบุรเจ้าขอรับระวาดรว่าพรนี้จะสม,มิดผลแก่พระองค์ทุกอย่างตามที่ต้องการและก็ทรงตรัสไปว่าในไม่ช้าพระราชีิดาก็จะ,สะเสด็จมาที่นี่ขอวอวยพรให้ท่านจงสำเร็จสงความปรารถนาตามที่ต้องการจงทุกประการเถิด แล้วพระอินทร์ก็อำลาพระเวสสันดรและพระนามาสีสเสด็จหายเป็นอากาศตอนนี้ตามพระบาลีท่านบอกว่าจบกันสกบับิสกบับเป็นการที่เกี่ยวเนื่องกับพระอินทร์ต่อมาท่านบอกว่าเป็นกันมหาราชกันมหาราชนี่ก็น่ากลัวจะเป็นกันของใครนะกัพระราชวิดาเป็นว่าเมื่อตาทาตา เท่าชูชกพาสองกุม,มารเดินทางทุรกันดารมารวมระยะทางได้ประมาณ60โยน์ธรรมดาเทวดาทั้งหลายได้เฝ้าอภิบาลพระกุม,มารทั้งสองตลอดทางเวลาที่พระอาทิตตกตาชูชกกระโผกสองกุม,มารไว้ที่กอไม้ใช่ไหม แกผูกสองกุมารไว้ที่โคนไม้ส่วนแต่ตัวแกขึ้นไปผูกเปลนนอนอยู่บนข้าคบไม้ดูสิเม่ละเสือยะกินตายสัญยีกินตายใจสุขชกไม่แปลกเพราะเกรงใจก็เกรงภัยอันตรายจะมีกับแกแต่ได้ว่าทุกราตรีคือเวลากลางคืนนะทุกคืนนี่เรื่องของเทวดานะ เวลากลางคืนทุกคืนก็มีเทพพบุตรองหนึ่งจำแรงแปลงตัวมาเป็นพระเวสันดรแล้วก็มีนางเทพพยญายอหนึ่งแปลงตัวมาเป็นพระนางมัตสีมาถึงก็แก่เชียกพระกุม,มารทั้งสองออกแล้วก็บริกรรมมีการบีบมีการโนดมีการประรับระมโูดให้ชื่นใจ ให้ทรงสนทหนานให้อาบน้ํำชาระร่างกายแล้วเอาอาหารทิพย์ให้เสวยจึ่มีรสเลิศนี่ <c oughs> ดูดูตอนนี้บรรดาญาโยามพุทธบริษัทขึ้นชื่อว่าความดีของคนก็ต้องเป็นความดีใช่ไหมท่าแนแอนสองนี้ที่ต้องโทษทุกข์ทรมานก็เพราะว่าเป็นกฎของกรรมเดิม ในชาติก่อนท่านเป็นเด็กและก็ชูชกเป็นควายหวังว่าบรรดาญาโยมทั้งหลายคงจำได้ได้เจ้าควายแก่ไน้ไม่กินข้าวกลา้าเมื่อบิดามรรดาดูว่าบ่อยๆท่านก็จับควายแก่เข้ามามัดผูกกับต้นไม้แล้วก็ขิงก็ตีนี่ตอนนี้กรรมมันเข้ามาสนองคือชูวควายตัวนั้นก็มาเกิดเป็นชูชก เด็กทั้งสองคนลูกชาวนาก็มาเกิดเป็นกันหาไดชาลีนี่ตอนนี้ถ้าเราจะไปโทษชูชกว่าแกใจร้ายมันก็ร้ายไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าเป็นเรื่องของอดีตรกรรมกรรมในอดีตที่ส่งผลมาให้คนทั้งสามมาเข้ามาพบกันกรรมนั้นก็บันดาลให้ชูชกกลายเป็นคนดุร้าย แล้วก็กุมารนันสองซึงเป็นลูกของมหากษัตริย์กลับมาต้องถูกทรมานอย่างไรมนุษยธรรมคือคนธรรมดาธรรมดาเนี่ยเขาทาไม่ได้แต่โชโชกทําได้ตอนนี้ขาบรรดาญาติโยมพระตบริษัททนั้นหลายฟังไปแล้วก็จงคิดไว้ด้วยนะว่ากรรมที่เป็นกุศลก็ดีกรรมที่เป็นอกุศลก็ดี ย่อมให้ผลเป็นเศษแกเราทั้งสองอย่างในสมัยที่เกิดเป็นมนุษย์ถ้าเราไปเกิดในอบายภูมิคือเป็นสัตว์นรกก็ดีเป็นเปรตก,ก็ดีเป็นอสุรกายก็ดีเป็นสัตวิลิชันก็ดีกรรมทั้งสองรายการนี้ย่อมให้ผลน่อมตามให้ผลเพียงแค่อย่างเดียวคือกรรมที่เป็นอกกศลให้ผลเป็นทุกข์หาความสุขจริงไม่ได้ อันนี้มากรรมอีกประเภทหนึ่งกรรมที่เป็นกุศลก็ให้ผลเป็นสุขอย่างเดียวในสมัยที่เราเกิดเป็นเทวดาได้เป็นพรมหรือปานิพาน,พนแต่เวลาที่เรามาเกิดเป็นมนุษย์นั้นเสษกรรมดังสมรายการให้ผลทั้งสองอย่างบางครั้งกรรมที่เป็นกุศลให้ผลเราก็มีอารมณ์ใจเป็นสุขทุกสิ่งทุกอย่างมันก็มีแต่ความปลอดโปร่งด้วยปรญกาทงปวง ถ้าขณะใดากรรมที่เป็นอกุศลให้ผลก็มีผลเป็นทุกข์อย่างท่านกันหาและชาลีทั้งสองเกิดเป็นลูกกระสัตรเพราะร,รมที่เป็นอกุศลให้ผลตามที่องค์สมเด็จพระทศพลบรมศาสนาตรัสว่าในเรื่องราวของพระในมิราชว่าบุคคลที่จะเกิดเป็นกรัตริย์ได้เพราะอาศัยพูมจันทร์อย่างอ่อน คนที่เกิดเป็นเทวดาหรือพรหมได้ก็เพราะอาศัยพรหมจรั์อย่างกลางคนที่จะไปนิพพานได้ก็เพราะอาศัยพรหมจรัญอย่างละเอียดคือสูงสุดนี่เป็นนันว่าท่านทั้งสองคือกันหาและชาลีท่านมาเป็นลูกของกษัตร์ได้ก็เพราะความดีที่เคยทรงบำเพ็ญพรหมจรัญในกายการในสัมบูร์สถตสิน มาเป็นลูกของบริษัทจัดว่าเป็นคนชั้นสูงมีบุญญาธิการมากแต่ขณะนั้นเดียวขณะนั้นนั่นเองไอ้กรรมที่เป็นอกกศลที่ตีควายก็มาดนใจให้ควายที่มาเกิดมาเป็นคนกลับมาแก้แค้นนี่ระบรรดาท่านพุทธบริษัทฟังไปแล้วก็น,นึกถึงเรื่องนี้มาด้วย เป็นนั้นว่าขณะที่กรรมที่เป็นอกุศลให้ผลเนี่ยกรรมที่เป็นกุศลก็พร้อมที่จะมาทนุถนอมเช่นเดียวกัน <c oughs> คือว่าเป็นเหตุให้เทวนดาองค์หนึง่งกับนางเทพพิดาคนหนึง่งองค์หนึง่งแปลงเป็นพระเวสสันดรแล้วก็แปลงเป็นพระนางมัตส,สีแม้แก้เชื่อออกในขณะที่ชูชกขึ้บมาในยอดไมยแล้ว แล้วก็ทําการนวดความนวดฟันขั้นบาทาแล้วก็ไปยามบรรดาให้ความเจ็บทั้งหลายที่มีในกายยาที่ถูกโชยชกมัดกระชุดกระชากลากเอาไปให้ข้อมือทั้งสองมันก็ไม่ไหวแขนทั้งสองก็ไม่ไหวถ้าเดินไม่ทันใจตาชดชกก็กตีร่างกายทั้งจิบทั้งแตกทั้งบวม แต่ก็เป็นอันว่าอาศัยอนุภาพของเทวดาและนางเทพธิดานี้สามารถให้ทำบ่ทำให้พระวรกายของสองกุมารดีตามปกติและก็คิดว่าคงจะดีต่อไปนั่นคือวันเวลาใดที่ถูกตาชูชกเกตีความเจ็บปวดประเภทนี้จะต้องไม่มีกับทั้งสองพระเทรบดาคอยรักษา แล้วกันต่อไปว่าท่านมาบริการโนดฟันคันบาทานแล้วก็ให้ส่งน้ำชำระร่างกายเสเวยอาหารอันเป็นทิพย์ที่มีรสเลิศสำหรับอาหารอันเป็นทิพย์นี้ให้เสเวยครั้งเดียวก็สามารถจะอิ่มไปได้ตลอดตลอดวันน้ำท่าก็ไม่อยากปูดจาระปัสวะมันก็ไม่โปวด นี่ก็ความหอยหิวก็ไม่ปรากฏมีมีแต่วความสดชืน่น <c oughs> สำหรับเรื่องอาหารทิพนีบรรดาท่านพุทธบริษัทอาตมาก็ขอยืนยันว่าเป็นเรื่องจริงทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่านี่ไม่ใช่เรื่องฌานสมาบัติเป็นเรื่องปกติธรรมดาของบุคคลที่เคยปฏิบัติทุดดงยุนิปาลึก ทุกท่านจะต้องมีกิจประสบเหมือนกันนั่นคือในสถานที่นั้นไม่มีอะไรทั้งหมดเราก็ไม่มีคนจะบินดาบาตไม่มีอาหารจะบริโภคก็ต้องอาศัยต้นไม้คำว่าอาศัยต้นไม้ก็คืออาศัยลูกเทวดาไปบินธบาตถ้าวันวันไหนใจเราไม่ดีเทวดาเขาก็ไม่ให้กิน พอใจดีขึ้นมาเมื่อไรทวดาก็ให้กินมานั้นตอนนี้ระบรรดา่ทนพระธบริษัททุกท่านก็ปรากฏว่าเขาเมื่อในเมื่อเอาอาหารทิพมาใส่บาตรจะมากก็ตามจะน้อยก็ตามปรากฏว่าฉันเข้าไปมันพอดีพอดีเสมอเมื่อฉันเข้าไปแล้วก็มีแต่ความสดชื่นเบิกบานตลอดวัน น้ำทาบมันก็ไม่เคยอยากจะดื่มมีความสดชื่นดีกว่าอาหารธรรมดาเป็นว่าเอาอัมานวันทั้งวันไอการรู้สึกว่าเราจะขาดอาหารนี่มันไม่มีนี่อาหารทิพมันเป็นอย่างนี้ธรรมดาญาติโยงพุทธบริษัทเอาคุยกันต่อไปว่าหลังจากให้บริโภคอาหารไม่ร้เลิศนแล้ว เทวด,ดาทั้งสองที่แปลงเป็นพระเวสสันดรและพระนางมัส,สีนะก็ประดับประดาเครื่องตกแต่งให้สวยสดงดงามและให้บรรทมเหนืออาสนะอันนุ่มนวลและจนกระทั่งลุ่งสว่างเทวด,ดาทั้งสองก็กลับไปที่อยู่หายไปตามเดิมตามแล้วก็เาววันมาผูกไว้เหมือนกับที่ตาชูชกผูกไว้ก่อน ถ้าบอกว่ากลางวันเป็นของเขานะลูกนะกลางคืนเป็นของพ่อและของแม่ที่เมื่อเทวันดาหายไปพระกุมารทังสองนี้ปราศจากภัยพิบัติทุกประการขันสว่างตาตาชูชกกันสว่างแล้วตาชูชกก็ลงจา่ายผลไม้ถวายน้ำและไม้สีฟักนกระทั้งสองกุมารแล้วให้เสวยผลไม้ตามติหาได้ ราวนั้นชูชกพาสงมุมานทั้งสองไปก็มาลึรู้ถึงทางสองแพร่งทางหนึ่งไปเมืองกริงครัตอีกทางหนึ่งไปเมืองเชคุดอนตาชูชกจะไปเมืองกริงครัตแต่ว่าเทวดาดนใจให้ได้เข้าใจทางผิดไปกก็เลี้ยวตัดทางไปทางเมืองเชคุดอนพอล่วงเวลา ครึ่งเดือนก็บรรลุถึงชาห์มนครเป็นอนาวาตอนท้ายนี่รีบนิดบรรดาแทพพุทธบริษัทเกรงว่าจะไม่เข้าจุดเป็นอนวาวานในตอนนี้ก็เป็นหมดเวลาเสียแล้วใี่บรรดา่ทนพุทธบริษัทเข้าเขติ้งชาญเมืองเชงคุนดอนแล้วตอนนี้เป็นมนครของพระเจ้าปู่จะเรื่องราวนี้จะเป็นยังไงต่อไปขบรรดา่านพุทธบริษัทท่างหลายรับฟังในวันหลัง สำหรับวันนี้หมดเวลาเสร็จแล้วขอลาก่อนขอบมรดาสาวกของค์สมเด็ดจพระจินาวร์ทุกท่านจงมีแต่ความสุขสวัสดิ์พิพัฒนามงคลสมบูรณ์ูลผลหากพึงไปรสงสิ่งใดก็ค่อยได้สิ่งนั้นสงความปรารถนาจงทุกประการสวัสดี